ขนมร่วง
いたずらなキャンディーね。
ขอโทษนะ แต่ควรจะเอาฮามานขึ้นมาไหมอ่ะ
え？キャンディーが胸元で反射してる？
ไม่ทันแล้วแหละ ต่อให้อยากเอาฮามานขึ้นมาตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วแหละ
ハニー、もしかして見入ってた？そんなのダメよ。あ、あたしのキャンディーを狙ってるのね。
เจ้าขโมยขนมฉันเหรอไม่ให้หรอกนะ
ダメダメ。あたしが先に味見するって約束でしょ。あ、ハニー、早くあたしに食べさせて。
ป้อน ทุกคนครับ ขอถามหน่อยครับ จังหวะนี้เราควรป้อนด้วยอะไร เอาละครับ ทุกคนครับ เอาสิ่งนั้นของพวกคุณออกมา สิ่งที่ยืนยัน <laughs> สิ่งที่ยืนยันในความเป็นตัวของพวกคุณ เอามันออกมาครับผม แล้วก็เตรียมป้อนนะครับ เฮ้ย ฉันจำได้ว่าขนมที่หกที่พื้นเมื่อกี้มันสีเขียวทำไมมันถึงหยิบสีแดงมาป้อน
ハニーが選んだこの味、すっごく好き。